สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ วันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดบางจากนะครับ วัดบางจากแห่งนี้นะครับ สายมูไม่ควรพลาดนะครับ พี่วุฒิจะพาลอดท้องครับ ลอดท้องมังกรครับ ต่อเนื่องไปลอดขององค์สมเด็จโตครับ หลวงสมเด็จโตองค์ใหญ่ครับ หรือว่าสมเด็จพระธรรมมงคลชัยนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนนทบุรีครับ ภายในใต้ฐานขององค์สมเด็จโตแห่งนี้นะครับ ก็จะมีครับ มีรูปปั้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หลายๆ อย่างมากเลยครับ แล้วก็มีถ้ำพญานาคครับ ถ้ำพญานาคนี้เขากำลังเริ่มทำนะครับ สวยงามอร่ามตาจริงๆ เข้ามาด้านในครับ ร่มรื่นเย็นสบายครับ เข้ามาลอดพระใหญ่ครับ ก็คือในถ้ำแห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ เข้ามาหาทำบุญครับ สายมูครับ สายมูเชิญมาทางด้านนี้ครับ มาดูคลิปของพี่วุฒิเป็นตัวอย่างเป็นไกด์ไลน์ครับ จะได้มาท่องเที่ยวณวัดบางจากแห่งนี้นะครับ ด้านในเลยครับ ก็จะมีพระพญานาคราชครับ มีพระฤาษีครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หลายองค์หลายชนิดทั้งนั้นเลยครับ ชอบแบบไหนเข้ามาครับ กราบขอพรกันครับ สบายๆ เข้ามาชิวๆนะครับ คนไม่เยอะนะครับ คนยังไม่ค่อยรู้จัก เขาเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับ เราก็เดินครับ พี่วุฒิเดินพาทุกคนเดินครับ มุดอยู่ใต้ถ้ำครับ ถ้ำกำลังทำใหม่ๆครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับเนี่ย สีสันสวยงามอร่ามตาครับ เป็นถ้ำที่เย็นครับ เพราะว่าด้านในก็จะมีน้ำไหลผ่านครับ เป็นถ้ำพญานาค ถ้ำของพระฤาษีที่จำพรรษาจำศีลอยู่ด้านในครับ สวยงามครับ สีสันสวยงามครับ ถ่ายรูปณจุดไหนก็สวยทุกจุดนะครับ ภายในถ้ำแห่งนี้นะครับ พี่วุฒิพาเข้ามาฮะ อยู่ใต้องค์พระนะครับ เราเดินเข้ามาใต้องค์พระเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งครับ มามุดใต้ท้องพระครับที่ประดิษฐานอยู่ด้านบนนะครับ ด้านในครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ครับ มีพระเกจิอาจารย์ครับ สายอีสาน สายปู่มั่น มีทุกสายครับ ด้านนี้ครับ มีพระกรรมฐาน พระเกจิดังๆ หลายองค์ครับ เขาตั้งไว้ด้านในฮะ ให้เรากราบไหว้บูชาครับ ขอพรกันครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อยู่ใต้ฐานขององค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่อยู่ณแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวพี่วุฒิจะไปถ่ายด้านนอกครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ฐานของหลวงพ่อโตครับ ข้างบนจะเป็นพระใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ พี่วุฒิก็เดินมุดอยู่ใต้ล่างครับ บางจุดก็เตี้ย บางจุดก็สูงครับ อันนี้มีพระนารายณ์ มียักษ์ มีข้างในครับ มีถึงบอกว่าสายมูครับ ไม่ควรพลาดครับ พระราหูก็มี มีเยอะครับ มีทุกสาย ทุกสายหมดเลย จะเป็นสายลักษณะเป็นไหนอะ เป็นฮินดูหรือเป็นพราหมณ์ เป็นพุทธครับ มีหมดนะฮะ อันนี้ก็มีครับ ด้านเป็นสายมูทางด้านผู้หญิงนะครับ พระแม่รัศมี มีนางกวัก มีนางเรียกเงินเรียกทอง มีสารพัดเลยครับ อยู่ด้านในครับ มีทั้งเกจิ ทั้ง มีหมดเลย <laughs> เยอะมากเลย ถึงได้บอกว่าสายมูครับไม่ควรพลาดครับมาที่วัดบางจากแห่งนี้ครับมาสะเดาะเคราะห์มาขอพรกันได้เลยฮะชอบสายมูไม่ควรพลาดจริงๆครับถึงได้บอกว่าสายมูไม่ควรพลาดครับวัดบางจากครับวัดบางจากอยู่ที่ไหนเลยครับอยู่ที่ถ้ามาทางชัยพฤกษ์นะครับวิ่งมาแล้วก็มาลอดใต้สะพาน พระรามสี่คือเรายังไม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเรามามุดสะพานพระรามสี่แห่งนี้แล้วก็มุดใต้สะพานมาแล้วก็เลี้ยวมานิดนึงก็จะมีทางซ้ายมือครับวิ่งเข้ามาที่วัดบางจากนะครับอันนี้ครับแล้วก็ด้านหน้าของ หลวงพ่อโตฮะ ก็จะมีพญานาคสี่ตระกูลครับด้านหน้าสวยงามครับ หันหน้าเข้ามาหากันครับอยู่หน้าองค์พระครับเดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายหน้าองค์พระให้ดูครับตอนนี้ถ่ายพญานาคก่อนพญานาคตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่หน้าองค์พระใหญ่นะครับ องค์พระใหญ่ที่นี่สวยงามครับเป็นพระใหญ่ที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุดของจังหวัดนนท์นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเกาะเกร็ดครับหันหน้าเข้าไปหาเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดอยู่ฝั่งตรงข้ามของวัดแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือสมเด็จ พุทธมงคลชัยครับอยู่ด้านหน้าครับมีพญานาคสี่ตระกูลครับ อยู่ด้านหน้าขององค์พระอีกทีครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายให้ดูนะครับพระและพี่วุฒิก็ถ่ายให้ดูครับนี่คือสมเด็จครับสมเด็จ พระอะไรนะสมเด็จพระพุทธมงคลชัยครับเป็นพระ สูงใหญ่มากครับหน้าตัก19 เมตรครับเป็นพระหลวงพ่อโตครับ พระใหญ่ๆนี่พี่พุทธจะเรียกหลวงพ่อโตนะรวมๆกันนะหลวงพ่อโตบางทีเราก็จำชื่อไม่ได้นะครับเมื่อกี้อ่านชื่อมาแล้วตอนนี้ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ครับก็ลืมไปเหมือนกันครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นพระองค์ใหญ่พี่พุทธจะเรียกว่าหลวงพ่อโตทั้งนั้นครับหลวงพ่อโต ประดิษฐานครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหันหน้าไปทางเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ สายมูด้านในนี้นะครับถ้าเกิดเราขับเข้ามาด้านในนี้นะฮะเราเอารถมาก็ได้ครับรถมาเราจะไปลอดท้องช้างก็ได้ครับเสีย40 บาทครับลอดท้องช้างเอราวัณครับด้านบนจะมีหลวงพ่อทวดฮะนั่งอยู่บนช้างเอราวัณนะครับเขา มีความหมายว่าเราเอารถ ลอดไปที่ใต้ท้องช้างเอราวัณซึ่งมีหลวงพ่อทวด นั่งอยู่ด้านบนครับเราขับรถไปเราจะได้ปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆนะครับหรือไม่ก็เราไปลอดที่ลอดโบสถ์ฮะลอดโบสถ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวฮะก็จะมีหลวงพ่อหนุนดวงกับหลวงพ่อค้ำดวงครับแล้วมีหลวงพ่อทันใจอยู่นะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะข้ามไปฝั่งเกาะเกร็ดนะครับเราก่อนจะเข้าไปเกาะเกร็ดเราเอารถมาจอดที่ วัดบางจากแห่งนี้นะครับแล้วเราจะลงเรือฮะลงเรือข้ามไปฝั่งโน้นนะที่เราเห็นฝั่งโน้นนะคือเกาะเกร็ดนะครับนั่งเรือเข้าไปคนละ6 บาทนะครับนั่งเรือชิลๆไปสบายๆเนี่ยเดี๋ยวพี่วุฒิจะลงเรือครับลงเรือเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแต่ก่อนจะลงเรือก็มาดูครับบรรยากาศครับสายมูฮะที่วัดบางจากภายในวัดบางจากครับจะมีครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยครับมีรูปปั้นพุทธชาดกครับนิทานชาดกครับแล้วก็ นิทานเกี่ยวกับทศชาติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเป็นสีสันสวยงามรอบๆวัดครับเป็นรูปปั้นเยอะแยะไปหมดเลยครับดูยังไงก็ไม่เบื่อครับมีทุกสาขาทุกสายครับถึงได้บอกว่าสายมูไม่ควรพลาดนะครับตอนนี้พี่วุฒิอยู่บนเรือแล้วครับบนเรือแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาที่องค์หลวงพ่อโตครับที่วัดบางจากแห่งนี้นะครับที่เมื่อกี้พี่วุฒิพาเข้าไปลอดอยู่ใต้ฐานหลวงพ่อโตครับที่เป็นถ้ำพญานาคเป็นพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลยครับอยู่ใต้ฐานองค์พระใหญ่แห่งนี้นะครับ พี่วุฒิก็นั่งเรือครับข้ามมาเรื่อยๆครับเราจะมาเกาะเกร็ดครับจะมาช้อปปิ้งที่เกาะเกร็ดครับมาหาอาหารไทยอาหารอร่อยๆกินที่เกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดก็คือเป็นชาวบ้านมอญครับชาวบ้านมอญรามัญครับทุกอย่างข้างบนนี้จะเป็นศิลปะมอญครับประเพณีมอญหมดเลยครับ เราก็ข้ามเรือมาครับข้ามเรือมาเรื่อยๆครับเพื่อว่าจะมาที่วัด เขาเรียกว่าวัดอะไรวัดเสาธงทองหรือไงฝั่งตรงข้ามที่เป็นท่าเรือนะครับเราก็นั่งมาครับเพื่อจะมาข้ามนะครับพี่วุฒิพาทุกคนมานะครับทุกคนที่ไม่ได้ออกมาครับติดตามคลิปของพี่วุฒิไว้นะครับพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกๆคนนะครับ โปรดกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิจะเอาคลิปดีๆเอาสิ่งดีๆมาฝากเหมือนเดิมครับตามที่บอกไว้ครับเอามาฝากทุกๆคนได้ดูกันนะครับไม่ได้ออกไปไหนครับดูครับดูตามสบายๆนะครับพี่วุฒิโชคดีหน่อยวาสนาดีหน่อยก็เลยได้ออกไปท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็อะไรรู้จักพี่วุฒิก็นำมาเผื่อแผ่ทุกๆคนครับที่ไม่ได้ออกไปนะครับติดตามพี่วุฒิไว้ครับกราบสวัสดี